สบายดี
ละ สบายดีพี่น้องนี่ลูกสบายดีสิเอานี่ นนท์
น้องอานนท์
ว้าบ่สนใจเด้อพวกนี้
สบายดีพี่น้อง
เอา
น้องอานนท์มาอยู่กับยาพี่น้อง เพิ่นนั่งลินกับ
ละ สบายดีนะลูก
น้องๆ
สบายดีสบายดีซะลูก
น้องนนท์
สบายดีพี่น้องสิ โอ้โหสิขึ้นกกไม้เลย
นั่ นๆ เอาในตะเวนกับขนมให้พวกน้องกินพี่น้อง
โอ้ยเฮียนหนังสือแล้วลูกเด้อ เก็ตแล้วสิตัวเอ้ยขนม
กินแล้วล่ะ
กินขนมน้ำกันเด้อเก็ตในตะเวน
น้องอานนท์เห็นยัง
น้ำน้องอนนท์อนนท์มักหมู่หลาย
โหด
กินแล้วลูกเก็ตกินแล้วใส่ยากิน
<laughs> อ่ะ
ไม่เดียวเลย
<coughs> สิขึ้นกบมังยมให้ยาเลย
อาลิซา
เอาเด้อลูกมากิน ขนมเด้อ
อยากกินขนม
เขาเฮียนว่าเจ้ากัน แม่มาส่งอะไรไว้อะไร โอนอนนท์ลงกันเด้อบาทนี่ อารวาสเด้อบาทนี่
เมื่อกี้นี้เพิ่นจะเขียนหนังสือพี่น้อง
เอาเขียนหนังสือลูกเฮียนซะเฮียนซะนี่ก็ นี่เป็นแล้ว
กอไก่ขอไข่
อ๋อ อนนท์เขียนงามอะไร โคน ได้ลูกแกะแกะแกะ เอ้ยแกะให้เอาเอ้ยแกะให้ โอไปลูก นี่นี่นี่ เด้ เด้ของเจ้านี่เด้
ยาแกะในตะเวนให้พี่น้อง
<laughs> ฮะเด้อ้าวนี่ มักหมู่มักคู่
โอเคเลยโม
อยู่ผู้เดียวบ่มักอยู่กินแล้วแม่นาง <laughs> แน่ตั้งลูกมานั่งเลย นั่งลิ้นเป็นหมู่อนนท์เลย สิขึ้นกกไม้อีกเลย
คือน้ำมักยมบ่โดน พ่อแม่เพิ่นน่ะ ไปเฮือนเพิ่นแม่นบ่แม่
แม่นเอาเล็กไปให้สร้างเลย
อ๋อ ไอ้กลางเพิ่นก็เมื่อเฮือนเพิ่นแล้วพี่น้อง
ให้ลูกหลานคอย
อีพ่อไปใช่ใช่ไหม
พ่อกับไปน้ำกัน
เอาเล็กไปส่ง
กินข้าวเที่ยงแล้วแล้วก็พากันนั่งลิ้น กินก่อนน้องคอนน้องคอนยังบ่เลิกกินแล้ว <laughs> พูน พูนพูนอ้าวหอมแก้มอ้ายโอ้พูน
<laughs> แล้วกอดคอเขาแม่
ป้าก็เห็นกันนักเลงให้กอดคอเลย โอ้ ไปหัวอีก
พูด
พูนยิ้มเปื่อยๆอยู่บ่ลูก ยังยิ้มแบบนี้อันนี้เยอะเอา นี่ได้ลูกเด็กเลยเอาให้นี่นี่นี่กินพูนอ้าวในตะเวนเต้นก็เป็นแบบนี้
<laughs> กอดคอสะปันเชียว
แกะอีกบอกว่าแกะอีก แกะอีกบ่ลูกบ่เอาเด้อเจ้าเด้อเจ้าบ่เฮ็ดเด้อเจ้าเด้อ เด้เอ้ยแกะให้เด้อ นั่งเอานี่เขียนเอาอีหละเขียน เขียนแหละลูก ให้เอื้อยลูกตัวนี้เออฮะเด้เอื้อยเอาให้ดิเด้
ไป
บ่ได้ให้ได้ตื่นมาละกัน นี่ยินชื่อตัวห้องแบ่ฮะเด้แบ่แบ่แล้วลุกแล้วก็นั่งรถแบ่มันก็
มักแบะ
เออ
ว่าให้ดอกอยู่หลายคน
แม่ แม่
ให้แบ่จ้าลูกใช้แบ่เด้ใช้แบ่นนเด้ แบ่บ่ลูก
แม่
แบ้
ยะอันนี้หยัดเข่าหยัดเข่าพอเลยเด้อ
แบ้
พอดูลูกเด้อเจ้าเด้อขึ้นกกไม้อีกมาขึ้นกกไม้เออ
โอเค
เออขึ้นกกยมเอา
คือน้ำมักยมนั่น
อุ้ย
มาอินมาละลอยเลย
มักยมกะนักเรียนเอาไปกินชีหมดเลยนะ
อยากก็กิน
ก็
กาสีคุ้มๆนำวันนี้เนาะ ฮ้อนเอาโอ้ย โรงเรียนก็สิพักแล้วเขาอีกทิศหนึ่งเนาะ
หนาหอนหนาหนาวอยู่
วันจันทร์กินเลี้ยงเขาเจ้าบ่
วันจันทร์นี่กินเลี้ยงแมันบอกเฮียนเจ้า
ดูมันคานพักบางทีก็มันคานพัก
มาเด้อ เนาะกินเลี้ยงวันจันทร์กินแล้วก็พัก
บางทีก็
มาเด้อเอาไผ่ผูกแขนมาแต่ก็สิเอาน้ำออกไปเปิดฮุดกันเฮาเปิดเพลง
เอ๊ะจ้าเอ๋
ให้นางเอาตู้มาเนาะ เปิดเพลงเต้นเฮาบาดนี้
ตัวเจียก็ดีเลย
เออ
ปีใหม่
เต้นเด้อสุโตเด้อ
เธอนำมาเปิดเพลงเต้น
เปิดเพลงเต้นให้อนนท์เต้นนำเอาน้ำฮดกัน
ลิ้นน้ำแล้วสงกรานต์นะแม่
สงกรานต์ก็เล่นแต่โรงเรียนนี่แหละนั่นล่ะเนาะ
แล้วก็ เอาหนอนคิมิน เอาทินในคู่
บ่ เออเอานาคิมหินฮดในคู่ลูก ใครผูกแขนมาผูกในคู่
โรงเรียนเฉพาะคือสิไปจัดดอกปีนี้
ฮะ
โรงเรียนเฉพาะคือสิไปจัดปีนี้ได้ยินเขาว่าโรงเรียนใหญ่ไปให้จัดเขาจัดแล้วต้องได้เซิร์นหลายโรงเรียนละย่าน
แต่ก็ไม่ได้มัน
โรงเรียนใหญ่เด้
ย่านโควิด
ชูชุ่มจับกันแล้ว
โควิดเพิ่นบ่ให้จัด
กินง่ายนะฮะ
ว่า จริง
กินได้ตะเวน
พอ ในวันก็เต็มปากมันไม่ตะวัน
ฮะ
เต็งแบบ
พูดเลยแล้วว่า
บ่ลูก
กินหลายใช่ไหม
เสือ
จะละก็คายเนาะ
ดึงดามยางไปยังดักใน
นี่อันนี้อันนี้ออกเบิดเลย
นะ
ออกซะลูกเอ้ย ยำบ่ได้
เอ๊ะ
อยากยังอยากอยู่
ยำบ่แล้วลูกหล่ะ ไปเอ้ยกินซะ
หม้อยังมาสองมาหนึ่ง
ไปเอ้ยกินเด้อเอ้ยกับอ้ายกินเด้อ นี่ในปากตัวนี้ก็มีนะลูก
อ่ะ
คือกันขนาดปะนี่
อยากกอด
วานนี้กัดทำจันที่วานนี้
ไปกัดน้ำเขา
จันที่ว่าหยอกมันก้มมันกัดอันนั้นก็แก้ชงออกเบิ้งแล้วเบิ้งดูติ่งมันทำขาดเลย
กินค่ะอะไรอ่ะ
แต่ว่ามันได้กินอมมาจะมาก็ออกเบิด จะได้เพื่อนเอาออกเบิดเลยจะได้กิน
ได้ผู
โอ้ย
นน
จะยำได้ลูก
ชุดเจ้ากินข้าวแล้ว
นางนี่ถือข้าวกล่องบักใหญ่พุ่นมากิน
เข้ามา
พัด ข้าวพัดใส่ไข่ <laughs> อานนท์เด้อานนท์กินยังลูกเจ้า กินแต่ปิ้งไก่กับปิ้งปลาอันนี้
จะมาจะมา
อยากอยู่บอกข้าวผัดนะเนาะ
ฮะ
เฮ็ดข้าวผัดหุงแล้วก็ ผัดใส่ไข่กิน กินวันนั้นแล้วมันห่อนนี่กินเมื่อคืนนี่แกงเฮ็ด ก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งซ้ำเนาะเมื่อดึก
เมื่อเด็กพี่น้องอันนี้
เพื่อลูกคนโหลดแล้วก็พอแห้งอีก แกงเฮ็ดใส่ผักคะผักสะโอมสะโอมมาละมันยัง
สะอม
แซ่บอะไร กินแล้วก็นอนเลยบ่เมื่อพี่บ่เมื่อขึ้นมา4 โมงเช้า
นั่น
วันนี้กันทีมาแล้วผม <laughs> โอ้ยสองไอ้น้องอันนี้
เจ็บป่ะเจ็บป่ะ
<laughs> ไปไส
ทำมา
แม่สุดโตบ่ได้มา แม่ให้เมื่อบ่
แม่ไม่ได้มามื้อนี้ แต่ละมือแม่มานอนเผาเลยพี่น้อง
เบิ่งเด้อรถเด้อกันที
มานั่งเผาอยู่เนี่ย
บ่ต้องห้ามทางกันอย่างนี่รถพูดแล้วก็ห้องแม่หับเอา แม่เฮ็ดเงินเบาประมวลน่ะเด้
อืม
เมื่อฮอดอันค่อยๆ แล้วก็ห้องพ่อตอแหลมาเอาแน่มาสิ
มา มาเลย
โหน <laughs> บายบายซะลูก สบายดีซะลูก
สบายดีทุกคน
สบายดี
วันเสาร์ตัวสิไปบอกว่า
พูนอ้าโธ่
ไปบาทนะ
สิขึ้นกกกับ
วันเสาร์นะ
ยมเลยได้พูน อ้าสัมภเอกเพิ่นเฮ็ดนะ <laughs> เฮ็ดกันบิดกันเบี้ยวอยู่
บุญ
<laughs> อายสิขึ้นบ่ลูก ขึ้นเอาหมกยมบ่เอาหมกยมลงมาดองบ่
วันศุกร์ตอนแรก
สบายด
สบายดีพี่น้อง
ี สบายดีซะลูก
นอนน
ฮันเด้ฮันเด้ <laughs> โอ้ยลูกเอ้ย
เฮ้ยพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากส่องน้องคอนสวรรค์K3ในเด้อจ้าพี่น้อง
ฝากลูกสาวเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ลูกสาวเลยเด้อ
บ๊ายบาย
บาย
บาย